แพทย์สนามทำได้แค่ชุบนั่นแหละ ก็ใช่นะคะ แต่อย่าลืมว่าในมือแพทย์อ่ะก็มีมีดอยู่นะคะ
ดันมาช่วยหน่อยปืนเข้ามากลับมาซ้ายหน่อย
เฮ้ยไปลงไปช่วยเพื่อนเฮ้ยเอาหลังให้กูหน่อย
เดี๋ยวกลับไป
ดีเลยตังสวย
เฮ้ยพี่เวอร์จังอ่ะ
เขาที่ด้วยใครยัดกับใครอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตาย
ดังเข้ามาหน่อยดังเข้ามาหน่อยพี่ดัง
ชุบคนเดียวพอชุบคนเดียวพอชุบคนเดียวพอที่เหลือกันด้วย
กันกูด้วยกันกูด้วยกันกูด้วยไป
ไม่ตายไม่ตาย
ขวานายทางขวาบ้านเรา
เอาเราไปชุบบ้านเอาเราไปชุบบ้านเอาเราไปบ้านเรากลับมารวมปุ๊บหน่อยปืน
จอตาย
จอมาจอมา
นี่ไงแต่ปืนเขาอยู่ตรงนี้หมดเลย3 คนอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนปืนเล่นเห็นปะเมื่อกี้มันเปลี่ยนทาง เดี๋ยวแดง
ก็กลับไปมีตัวตึงมันมีตัวอยู่
ตาที่ตาไปสุ่มซ้ายนะตาซ้ายอ่ะ
สวยสวยสวยหลานสวยสวยมากหลาน